สวัสดีค่ะทาสแมวทุกคนวันนี้เราจะมารีวิวแนะนำนะคะ ชามอาหารแมวแบบยกสูงนะคะทุกคนใครที่เลี้ยงน้องแมวเนาะมันเป็นอะไรที่น่ารักมินิมอลมากๆแนะนำเลยนะคะเพราะว่าน้องแมวจะไม่ได้ก้มต่ำเกินไป นะคะกินได้สบายจริงๆแล้วชามของเขาไม่ใช่ใบนี้นะที่ใส่อาหารเม็ดจะเป็นชามที่เราใช้ประจำค่อนข้างใบใหญ่เนาะ มันจริงๆมันจะเป็นใบนี้นะคะได้มาชามสองใบนะคะ วันนี้ลาเต้เขากินบาฟค่ะบาฟก็คือจะให้กินทุกวันตอนเช้าเนาะตื่นมาก็ร้องเงียวเงียวงงากินส่วนเม็ดเนี่ยก็ ใส่อย่างนี้ไว้เป็นบุฟเฟ่ทำไมเราถึงใช้ใบใหญ่ใช่ไหมคะทุกคนเพราะว่าลาเต้เนี่ยเวลาเขากินแล้วเขาเอาหน้าดุนๆแล้วมันถ้ามันตื้นเกินไปอะค่ะอาหารเม็ดมันก็จะล้นออกมาแบบ หกนอกนอกชามเนี้ยหน้าเขาจะดุนอาหารอะไรเงี้ยมุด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 กินแล้วมันก็ กระจัดกระจายไปหมดแต่บิงซูเขาจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องกินเพราะบิงซูกินไม่ค่อยเลอะไม่ค่อยมุดเท่าไหร่แต่ลาเต้นี้ เลอะกระจัดกระจายอาหารเม็ดเต็มพื้นเลยค่ะไม่รู้ว่ากินยังไงก็เลยต้องใช้ชามที่มันใหญ่นิดนึงแต่มันก็สามารถวางลงในหลุมตรงนี้ได้นะคะใครสนใจกดสั่งได้เลยนะ